คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ก็มาดิครับจัดไปวัยรุ่นวันนี้มาพบกับ Fortuna ในค่ายUFAPJ88 กับเกม ROMA โจ๊กเกอร์ของเราทุน 250 ทุกคนตัด bet ไปก่อนเลยนะจ๊ะที่เบาๆของเราเหมือนเดิมนะวันนี้โอ้ ดูซิว่า bet เบาเนี่ยเขาจะทำกำไรให้เราหรือเปล่าอุ้ย bet ที่ 9 ของเราตัดมาแล้วช่องนี้สวยงาม combo แรก 9 combo ที่ 2 แจกันต้องมาแล้วป่ะอุ้ยมาท่านผู้ชมน่าเสียดายนะ โอเค ไปเรื่อยๆที่ 9 ของเราวันนี้ใช้สูตรแบบแตกๆ2ทีนะท่านผู้ชมแตกรัวๆ double แตกนะจ๊ะโอ้ยฟัน โอเคมา9และรัวๆไปเลยนะท่านผู้ชมวายดอกนี้ขวานแตกแล้วจ้าพี่จ๋า องุ่นมายังสวยงามสวยงามสิงโตสิงโตมาแล้วจ้าวายด้วยโลด้วยและดอกนี้แจกกันโลยังไปได้ต่ออุ้ย combo สวยมาก ที่ 9 นะทุกคนแตกมาแล้ว 66นะพี่จ๋าเกือบ free spin ไปยังไงยังไง แบบนี้มีสิทธิ์buff bet ขึ้นเป็นที่ 15 แตกแตกกันไปแล้วตอนนี้ combo แรกรับมา 5 combo ที่ 2โอ้โหไกลไปไม่ได้ มาแล้วองุ่นดอกนี้เปรี้ยวๆหวานๆแล้วยังไงต่อจ๊ะขวานล่วงลงมาโอ้โหวายดอกนี้ไปต่อกระแจกันเลยจ้ะพี่จ๋าอุ้ยขวานดอกแรกขวานแถวแรกโอ้โหน่าเสียดายท่านผู้ชม มาแล้วองุ่นดอกนี้นะจ๊ะฟันไปฟันไปเหลืออีกโอ้แจกันยังมาเห็นไหมบอกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหสูตรแตกๆอย่าลืมนะจ๊ะแตกๆโอเคมาอุ้ยดอกนี้สวยๆ combo 20ท่านผู้ชมโอ้ฟันกำไรได้อีกหรือเปล่าอุ้ยกำไรมาเบาๆ5นะจ๊ะรอบนี้ท่านผู้ชม และยังไงต่ออุ้ยวายไปอยู่ห่างไกลความเจริญและดอกนี้ก็มาแล้ว combo นี้รับมา10ท่านผู้ชมจ๋าแล้วยังไงต่อโอ้โห สวยๆหน่อยพี่ชาย มาแล้วโลดอกนี้ combo 5ฟันโบนัสไปอีก2ตัวแล้วยังไงอุ้ยองุ่นยังมาแม่จ๋าสุดปังปุริเย่รับมาเบาๆอีก5โอ้โหฟันคุณไม่เข้านะท่านผู้ชมมา แตกแตกกันไปต่ออุ้ยโบนัส2ตัวท่านผู้ชมอุ้ยมาแล้วนะจ๊ะองุ่นดอกนี้ combo 5รับต่อกับโลไหมอุ้ยแจกกันสวยๆปังๆดอกนี้รับมาอีก5ท่านผู้ชมอุ้ยแจกันต่อเอ้ยไม่ใช่โอ้โลพูดผิดท่านผู้ชม สวยงามพระราม 9ดอกนี้รับมา40 combo นี้อู้หูแตก bet ขึ้นเป็น30แล้วยังไงอุ้ยไม่สวยไม่สวยอะ มา อุ้ย combo ดอกนี้รับมา10ท่านผู้ชมจ๋าแล้วแจกันยังแตกไหมโอ้โหองุ่นก็น่าจะดีนะท่านผู้ชม โบนัส2ตัวโอ้โหถ้า3ตัวรู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอนจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบกับแจกันโอ้โหดอกนี้6ตัว combo ที่2รับมา40โอ้ยทุนครึ่งหนึ่งแล้วจ้าท่านผู้ชมโอเคมาเรื่อยๆแบบนี้ก็ดีนะแต่ว่าทุนเราก็ลดลงและองุ่นดอกนี้มาแล้ว combo นี้10ท่านผู้ชมโล่แตกไหมอุ้ยขวานยังแตกแต่ท่านผู้ชมจ๋าโล่หล่นทับสักทีจะดีใจยังไงโอ้โหไม่เข้าท่านผู้ชมเอ้ยมาโอเค ไปเรื่อยๆกันก่อนนะ combo แรกมาแล้ว10 combo ที่2ว่ายังไงโอ้โห ไม่ไหลไม่ลื่นเลยท่านผู้ชมวายดอกนี้รับมา combo 10โล่หล่นลงมาทับและดอกนี้อุ้ยยังไปสวยๆกับโล่4ตัวท่านผู้ชม40รับมา20นะท่านผู้ชมโอ้ยรวมเป็น30 combo นี้เท่าทุนโอ้โห ขอกำไรนิดนึงก็ไม่ได้โล่สวยๆดอกนี้150สุดปังปุริเย่รู้เรื่องกระเบื้องแตกไปแล้วจ้าช็อตนี้สวย combo เดียวฟาดมา150จะแม่จ๋าคูณ5เท่าไปเลยแตก bet 45เมื่อเราชนะเมื่อเราแตกแล้วนะเราก็แตก bet เพิ่มขึ้นเนี่ยแหละท่านผู้ชม เป็นการว่าดี45ดอกนี้รับมา45ฟันแจกันอีกหน่อยให้เป็นกำไรไหมสวยจ้ะพี่จ๋า combo นี้รับมา60ท่านผู้ชมมงกุฎว่ายังไงมงกุฎโอ้โห สิงโตก็เกือบไปท่านผู้ชมโอ้โหอยู่สลับที่กันนิดนึงนะ มาแล้ววายและแจกันดอกนี้ฟาดมาแม่จ๋า30อุ้ยหน้าไม่สวยไม่มีตัวยืนอุ้ยวายโอ้โหใจหายวายและดอกนี้เป็นโบนัสฟันสิงโตของเรา โบนัสเกมมาแล้วเอาดิให้รู้เรื่องกระเบื้องแตกไปเลย3ดวงเลือกเหมือนเดิมนะจ๊ะว่าเราจะเอาแบบว่า ดวงไหนที่มันปังๆนะเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกช่องกลางไปเลยดาบคู่ฟันดอกนี้รับมา900เป็น mega win ท่านผู้ชมโอ้โหดอกแรกเป็นอะไรที่ดีมากคือดืออะ ฟันดอกที่2โอ้โหดาบเดี่ยว แบบนี้ไม่น่ามีอะไรไม่เป็นไร ยังมา เอาช่องกลางไปเลยรัวๆโล่ดอกนี้รับมาอีกเบาๆนะรับมาเบาๆพอ ยังไงต่อสิเอ้ยดาบเดียวอีกแล้วดาบเดียวอีกแล้ว อุ้ยคาดว่าไม่น่าได้รับอะไรนะท่านผู้ชม ดาบคู่ก็มาท่านผู้ชมดอกนี้ฟันไปดิครับโอ้โห ไม่เข้าเลยท่านผู้ชมอุ้ยโล่มาก็เบาจังเลยท่านผู้ชมโอ้โหรับมาเบาๆเลยนะ ยังไปได้ต่อไหมยังไปได้ต่อไหมยังไปได้ต่ออุ้ยโล่มาโอ้โหรับเบามาอีกแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม มาอีกรอบสองรอบสุดท้ายนี่แหละขอหน่อยโอ้โห หมดแล้วท่านผู้ชม ยังฟันมา 1,305 รอบนี้จอดแล้วจ้ะแม่จ๋าโอเควันนี้ทุนก็ 1,200 เอ้ยวันนี้กำไรก็ 1,200 แล้วนะทุน250เท่านั้นวันนี้เราก็บวกๆแล้วก็จอดไม้นี้ดีกว่านะจ๊ะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะบ๊ายบายจ้า